สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ แซบจุงลุงบัวนะครับจะพาเพื่อนๆมาชม ธนบัตร ชนิดราคา 1,000 บาท ในรัชกาลที่ 9 ซึ่ง เป็นธนบัตรที่หายาก และก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้จะพามาชมธนบัตรเลขสวยธนบัตรเลขสวยนะครับเพื่อนๆสังเกตได้ง่ายนะครับจะมี ทั้งหมด 2 ตำแหน่งด้วยกันนะครับเป็นตัวเลข 7 หลักนะครับ ด้านบนทางมุมซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านล่าง จะอยู่ใต้พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับเป็นตัวหนังสือสีแดง ด้านบนสุดนะครับ ทางด้านซ้ายมือนั้นนะครับจะเป็นตัวเลข ไทย ส่วนด้านล่างใต้พระบรมรูปนั้นจะเป็นตัวเลขอาหรับิก สำหรับวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชม ธนบัตร เลขสวยซึ่ง เป็นเลข 9 หน้าและก็ 9 หลัง ดังตัวอย่างที่นำมาให้กับเพื่อนๆได้ชมนี้นะครับก็ถือว่าสวยนะครับเป็นเลข 9 หน้ากับ 9 หลังนะครับ แต่จะให้สวยมากกว่านี้นะครับ เลข ตัวแรกนะครับที่นำหมวดอักษร K นั้นควรจะเป็นเลข 9 ด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ในภาพที่นำมาให้ชมนี้นะครับจะเป็นเลข 5 นะครับก็ถือว่าสวยอยู่แต่ยังไม่สวยมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเลข 9 จะสวยสุดเลยนะครับเพื่อนๆ อย่างเช่น 9K นะครับ K นี้ก็ตีความหมายเป็น King นะครับตีความหมายเป็น King ซึ่งนักสะสมต้องการอยู่แล้วนะครับ ในอนาคตมีราคาสูงแน่นอนนะครับอย่างเช่น 9K 9 King นะครับ และก็ตามด้วยตัวเลข 7 หลักนะครับซึ่งเป็นหลักหน่วยเนี่ยซึ่งเป็นเลข 9 นะครับ หลัก 10 หลักร้อยหลักพันเนี่ยจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับแต่หลักสุดท้ายนะก็คือหลักล้านน่ะจะต้องเป็นเลข 9 นะครับ หลักหน่วยเป็นเลข 9 เลขหลักล้านเป็นเลข 9 นี่ก็ถือว่าสวยเลยนะครับนะถ้าเป็น 3 ตัวเลยนะครับ 9K แล้วก็ 9 หน้า 9 หลังนะครับ นักสะสมต้องการเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนมีเพื่อนๆคนไหนพบเจอนะครับเป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับ นักสะสมต้องการสะสมแบงค์ชนิดราคา 1,000 บาท ชนิดราคา 500 บาท และก็ชนิดราคา 100 บาทในรัชกาลที่ 9 นะครับมีราคาแน่นอนนะครับ ถามว่ารัชกาลที่ 10 มีราคาไหมนะครับก็มีนะครับเพื่อนๆเก็บสะสมไว้เลยในอนาคตมีราคาสูงเช่นกันแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณสวัสดีครับ